อะจ๊อบ
ฮะ
ส่งรูปไปแล้วอะ
จะตัดต่อไง
ส่งรูปปีกไก่นะฮะ
เย่
จอดับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี สองห้า นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านของเฟิร์สนะครับ ที่บางบอนเนาะก็ เดี๋ยวว่าคืนนี้จะไปส่งเฟิร์สกันที่สนามบิน
เพื่อ
สุวรรณภูมินะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ
กินโอเด้งเว้ย
ก็ใช่ความจริงก็คือเราจะไปกินโอเด้งที่สุวรรณภูมินะครับ
ไปหาของกิน มีเจ้าเดียว
ใช่ครับที่เฮ้ยตอนนี้เห็นบอกว่ามีร้อยแปดช็อปสักอย่างอะของลอสันมาเปิดในไทยมีโอเด้งแล้วนะ
อืม
อ่าแต่อยู่สุขุมวิท
อ๋ออ๋ออ๋อเออได้ข่าวได้ข่าว
ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งนู้นวันวัน
มีรอสันมีรอสัน
วันนี้เข้าเมืองเข้าเมืองมาเป็นไงบ้างครับ
เข้าเมืองไปไปไปดู เสียงนกหวีดดังมาก
<laughs>
โยนให้มะนาวใช่
ใช่โยยก็ไม่เดียว
เออ ให้ให้คุยเลยให้คุยได้ไหม
คุย
คุยได้ไหมนะ
นั่นสิ
อ๋อนกหวีด
เออนักคุย
ก็เนี่ยก็ไปก็ไปซื้อไม้แบตที่สนามกีฬาข้างๆแล้วก็ไป ซื้อหนังสือที่หนังสือเอ้ยเออวันลืมแต่ไม่เป็นไรช่างมันเล่มเดียว ซื้อหนังสือที่ศูนย์หนังสือจุฬาก็เปิดอยู่ตามปกติใช้ได้ครับ
จัดตา
มีแว่นไหม
ก็โอเคครับก็นั่นแหละวันนี้ก็มะนาวกับ กับกับอเมริกาแล้วเนาะแล้วก็ ผมก็นั่นแหละว่าตอนนี้ก็อยู่ไม่ต้องเล่นไฟก็ได้คนก็ตอนนี้อยู่กับดีนะครับอยู่กับดี
สวัสดีครับ
เอแล้วก็อยู่กับติ๊ดนะครับ อยู่ไหนวะอยู่กับติ๊ดนะครับเอออีกสองคนเนาะก็ นั่นแหละก็ที่เห็นไฟไปด้วยกันก็ใจได้ติ๊ด โอเคก็ ยังไงซะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ไหนจะเป็นมีเรื่องการชุมนุมอีกเนาะก็ไม่รู้ว่าจะ ลงเอยที่
อ๋อ True Home Wi-Fi
อะไรเกิดขึ้นนะครับก็โอเคแหละ หวังว่ามะนาวจะกลับ อเมริกาได้นะครับในวันนี้เนาะเขาจะไม่ไปปิดสนามบินแล้วกันก็
ต้องไป <laughs> ไม่ใช่หวังว่า
ก็ ภาวนาให้เขาไม่มาปิดสนามบินนะครับโอเค
อย่ามาใส่ความไม่แน่นอนสิอะไร
ยังไงดีล่ะก็ไว้เจอ
สู้
Wi-Fi Wi-Fi
กันใหม่กับผมนะฮะกับวันพฤหัสหน้า โอเควันนี้ก็แค่นี้แล้วกันแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เกินนาทีแล้วเว้ย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ